สำหรับโปรโมชั่นนี้ต้องรีบกดนะคะย้ำว่าต้องรีบกดเพราะว่าคุ้มมากๆนะคะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ซื้อ หนึ่ง ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกว่าคุ้มสุดๆนะคะสำหรับโปรโมชั่น Veronika มีให้ สอง อันค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเทคโนโลยี เอฟ ไอ อาร์ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีกระตุ้นการดูดซึม เรียกว่าสามารถทานทานของเราหนึ่งซองเนี่ยร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมผ่านลำไส้เล็กได้ทั้งซองนะคะ ไม่ว่าร่างกายจะเป็นร่างกายที่แบบนอนน้อยเอ่อดื่มเยอะสูบบุหรี่หนักหรืออะไรก็ตามดูดซึมได้เหมือนกันทุกคน เพราะเรามีเทคโนโลยี เอฟ ไอ อาร์ ไม่อยากจะพูดเยอะแต่ว่าจริงๆคอลลาเจนที่มันสามารถดูดซึมได้จริงอ่ะใส่นิดเดียวอ่ะมันก็เห็นผลไม่ต้องใส่ถึงหลักหมื่นหลักแสนมิลลิกรัมนะคะ ถ้าดาวตันที่ใหญ่อ่ะต้องใส่เยอะใส่เยอะไปก็ยังไม่รู้ว่าร่างกายดูดซึมได้เปล่านั่นคือเหตุผลที่ Medileen ยังไม่ดึงคอลลาเจนเข้ามาใช้ในอาหารเสริมนะคะ เพราะว่า research เนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดในเรื่องของการดึงมาใช้กับผิวได้ แต่ถ้าเข่าข้อที่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยแล้วอยากจะทานคอลลาเจนเพื่อให้เข่าข้อมันไม่ก๊อบแก๊บเนี่ยไปทานคอลลาเจน type two นะคะ รับรองว่าเข่าข้อจะดีขึ้น แต่ถ้าเรื่องผิวเนี่ยจิ๊บบอกตรงๆว่ามันยังไม่มี research ชัดเจนนะคะ